ทำไมเธอช่างหน้าหวาน มองนานๆเหมือนนางฟ้ามาปรากฏ แก้มแดงๆอีกรอยยิ้มนั้นงามหยด พี่ให้หมดทั้งหัวใจไปสวรรค์ ก่อนจะชมสปอยขอสักหน่อย ช่องน้อยๆช่องนี้ AV ดัง วอนทุกท่านกดติดตามสักหนึ่งครั้ง เติมพลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนะทุกท่าน อย่าลืมนี่นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้เป็นหนัง AV แนวแฟนตาซี เกี่ยวกับเรื่องราวของการย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับ พบกับเธอคนนี้เลยนางเอกคนสวยของเรานะครับ เธอได้นั่งอยู่กับนี่ว่าที่สามีของเธอ ซึ่งนั่นแหละครับ ทั้งคู่กำลังจะแต่งงานกัน แต่นางเอกของเราก็คิดย้อนกลับไปว่าเฮ้อถ้าเป็นไปได้นะ เธอเนี่ยจะขอแต่งงานกับคนที่เธอรัก ซึ่งนั่นแหละครับ นางเอกของเราอะนะในอดีตเธอแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่เว้ย แต่ก็มีเหตุบางอย่างนะทำให้ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน แล้วก็ได้มาลงเอยกับไอ้คนนี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ดูกันต่อไป จากนั้นนะครับนางเอกของเราก็ เนาะจากนั้นพอตกกลางคืนนางเอกก็ได้จัดการกับสามีของเธอ และเมื่อเธอไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เธอก็พบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับมา ในสมัยที่เธอนั้นยังเป็นเด็กมัธยมใสๆกระโปรงบานอยู่ ซึ่งตอนนี้นางเอกก็ได้ถามเพื่อนไว้แรกๆ ตื่นมาเธอก็ตกใจ เป็นใครใครก็ตกใจใช่ไหม เธอก็ถามเพื่อนว่านี่ปีอะไรวันอะไร ซึ่งทุกคนก็งงกับสิ่งที่เธอถาม จากนั้นเธอก็พยายามตั้งสติ และก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ จนเธอเข้าใจว่าเธอเนี่ยสามารถย้อนเวลากลับมาได้ เมื่อเธอไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์และเธอก็ได้พบกับไอ้หนุ่มผมทองคนนี้ ซึ่งเป็นคนที่เธอแอบชอบหรือพระเอกนั่นเองนะครับ แล้วเธอก็นึกได้ว่าวันนี้มีการสารภาพรักมันเกิดขึ้นนี่หว่า แล้วเธอก็หยิบจดหมายมาอ่าน เป็นจดหมายที่ใครบางคนมาเขียนไว้นะครับ นัดพบกัน ให้เธอไปเจอในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง หัวใจจะวาย แล้วเธอก็มาพบกับนี่นะครับ สามีของเธอในอนาคต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ สามีของเธอมาสารภาพรักกับเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธไป เพราะเธอบอกว่านี่นะ เธอมีคนที่เธอแอบชอบอยู่แล้ว แต่สามีของเธอเนี่ยไม่ยอมไว้ก็จัดการกับเธอแบบ คาชุดกันแบบถึงใจต้องไปชมนะครับ เมื่อเธอถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เวลาก็พาเธอกลับมาในปัจจุบัน แล้วจากนั้นสามีในปัจจุบันก็จัดการเธอ เมื่อเธอถึงสวรรค์อีก เธอก็ย้อนเวลากลับมาในสมัยมัธยมอีก ทำให้เธอคิดได้ว่า ทำยังไงวะถึงจะได้เจอและได้บอกรักกับคนที่เธอชอบ จากนั้นเธอก็วิ่งไปตามจุดนัดหมาย และมาโผล่ที่ห้องสมุดแล้วก็ได้เจอกับไอ้หนุ่มคนนี้ ก็ยังไม่ใช่คนที่เธอแอบชอบ ไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใคร มันเป็นเด็กเกเรเด็กเกย์หัวโจกในโรงเรียน แล้วก็นั่นแหละครับ เธอก็โดนไอ้หัวโจกนี่จัดการแบบคาชุดอีกแล้วในห้องสมุด โคตรได้ feel เลยอะต้องไปชมนะครับ เมื่อจัดการกันเสร็จเธอถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เธอก็ข้ามเวลาไปในอนาคต สามีเธอในอนาคตก็จัดการเธอ เมื่อเธอเสร็จก็ย้อนเวลากลับมาในสมัยที่เธอเป็นมัธยม ซึ่งตอนนี้เธอเริ่มทำใจและเข้าใจกับเหตุการณ์ และเธอก็วางแผนไว้ว่ามารอบนี้เธอจะไปสารภาพรักกับไอ้หนุ่มผมทอง ซึ่งนั่นแหละครับ ก็เป็นไปตามที่เธอคิดและวางแผนไว้ ซึ่งจากนั้นเธอก็รีบวิ่งออกมาจากห้อง เพื่อที่จะรีบไปเปลี่ยนเหตุการณ์ไม่ให้เหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้น และเธอก็ได้มาเจอกับนี่เลยไอ้พระเอกหัวทอง คนที่เธอแอบชอบอยู่นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ คนที่นำจดหมายรักไปแอบซ่อนไว้อยู่ในโต๊ะนักเรียนเธอก็คือไอ้หนุ่มหัวทอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แอบชอบเธอ จากนั้นนางเอกคนสวยของเราก็ได้สารภาพรักนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้สารภาพรักแก่กันแล้วเนาะ แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็เป็นไงครับ ก็พากันไปออกเดท ก็จับไม้จับมือกัน วิ่งพากันไปออกเดท ดูแล้วมีความสุขจริงๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉากที่ทุกคนรอคอยฉากนี้ ยาวไปจนจบเรื่องครับ ฉากเดียวเกือบชั่วโมงหนึ่ง ต้องไปหาดูหาชมตามวาร์ปที่ให้ไปเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ